สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลา สองห้าหกหก นะคะ และราคาทองเมื่อวาน ราคาไม่เพิ่มไม่ลด ส่วนราคาทองวันนี้มีการปรับลดลงต่อเนื่องถึงสองครั้งละค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีครั้งที่สอง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสามพันแปดร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าสิบสี่ บาท ยี่สิบแปด สตางค์ค่ะ ราคาทองเช้านี้มีการปรับแล้วสองครั้ง มีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ สี่ร้อย บาทค่ะ ส่วนสปอตโกมีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการแข็งค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ สปอตโกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดจุดสองศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดจุดแปดเจ็ดศูนย์ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหกจุดหนึ่งสี่สาม เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ